สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกกำลังกายเช่นเดิมตอนนั้น นี้เราก็มาถึง วัดพญาแลนะครับ น่าจะขึ้นเป็นของตำบลนาฝายนะไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะพามาชมความสวยงามของวัดพญาแลนะครับ นี่คือบรรยากาศของ วัดพญาแลนะครับ หรือ มหาวิทยาลัยสงฆ์ที่เขาเรียกกัน อาจจะเรียกเป็นว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับ สวยงาม ทุ่มทุนสร้าง
ปลา หมกปลาหรือปลาหาเพราะงั้นนั่นเลยบ่ให้เฮาเบิ่งป่าอย่าง
ก็หลังออกจากวัดสงฆ์มาก็มาแวะ ดูตรงตรงนี้เขาเรียกสามแยกสี่แยกช่อระกา ตรงโน้นนะครับสี่แยกช่อระกา
นั่นเสียยังสนั่น
ก็จะมาดู ขายหม่ำ มีร้านหม่ำนะครับ แต่สาวเขาก็จะมาหาซื้อหม่ำคนนี้แฟนผมเองโอ้ย ฝากจากสี่แยกช่อระกามีให้เลือกมากมายนะครับ หม่ำ
ตัวเท่าไหร่ถ้าอันเท่าไหร่อ่ะ เอาเครื่องโล เอาไปเอาไปไอ้นี่ไว้แบ่งให้เราเพราะว่าเราห่อสุดไอ้โคตร จ้าก็เป็น ยาย ไหนอันนี้ เครื่องโลที่รถมัน โอ้ย
มีให้เลือกหลากหลายนะครับ
เหนียวเผ็ด รถให้แน่อุตส่าห์ส่งดิ่งมาประจำ
นี่
แม่ย่ายเนี่ยเราจำได้
นี่หลากหลายนะครับ สำหรับท่านที่แวะไปแวะมา ชัยภูมิหนองบัวแดงก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับ อันนี้ก็มีหลากหลายร้าน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนายฮ้อย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเน้นมาหา
แต่อย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนกัน ขากลับก็ มาเส้นชัยภูมิตาโตน ถนนก็สี่เลนนะที่ปกติที่ไม่ค่อยออกมาถนนเส้นนี้ก็เพราะว่า เป็นสี่เลนยาวๆแล้วก็รถวิ่งเร็วมาก ผมกลัว เลยไม่ค่อยอยากจะออกนานจะออกที แต่เช้าอย่างนี้ก็รถยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็น่ากลัว เสียงรถก็น่ากลัวมาก ใกล้จะเข้าเมืองแล้วครับอีกประมาณ หกเจ็ดกิโลก็ถึงเมืองแล้วครับ